สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษากศนทุกท่านนะคะ พบกับคุณครูนิ่มนวลหมวดดารัตน์ ครูผู้ช่วยกศนอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะมาให้ความรู้ในรายวิชา ภาษาไทย พทสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ เรื่องที่หนึ่ง การเลือกสื่อในการฟังและการดู การวิเคราะห์ วิจารณ์เรื่องที่ฟังและดู มารยาทในการฟังและการดู สื่อโฆษณา สื่อประเภทนี้ ผู้ฟังต้องรู้จุดมุ่งหมาย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นสื่อให้คล้อยตาม อาจไม่สมเหตุสมผล ผู้ฟังต้องพิจารณาไตร่ตรองก่อนซื้อ ก่อนตัดสินใจ นะคะ จะได้เห็นได้หลายๆสื่อนะคะ บางสื่อโฆษณาจะเป็นสื่อโฆษณาชวนเชื่อนะคะ นักศึกษาต้องพิจารณาดีๆนะคะ ในการเลือกที่จะบริโภคสื่อ ว่าจะเชื่อได้หรือไม่ได้นะคะ เรื่องที่สอง สื่อเพื่อความบันเทิง สื่อเพื่อความบันเทิงก็จะมีเพลง เรื่องเล่า ซึ่งอาจมีการแสดงประกอบด้วย เช่น นิทาน นิยาย หรือสื่อประเภทละคร สื่อเหล่านี้ผู้รับสารต้องระมัดระวัง ใช้วิจารณญาณประกอบการตัดสินใจ ก่อนที่จะซื้อหรือทำตาม ปัจจุบันรายการโทรทัศน์จะมีการแนะนำว่าแต่ละรายการเหมาะสมกับกลุ่มใดบ้างนะคะ เพราะเชื่อว่านะคะ ถ้าผู้ที่ขาดความคิดเชิงสร้างสรรค์แล้วบริโภคสื่อเข้าไปนะคะ อาจเอาไปทำร้ายตัวเอง หรือทำร้ายคนอื่นได้นะคะ เช่นนะคะ อาจจะดูแล้วเอาไปจี้ไปปล้นนะคะ หรือนะคะไปกระทำชำเราไปทำร้ายหรือฆ่าตัวเองตายนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้หลายๆอย่างนะคะ ก็ต้องใช้นะคะวิจารณญาณให้ดีนะคะในการที่จะนะคะ รับชมสื่อนะคะความบันเทิงต่างๆ สื่อที่สามนะคะ ข่าวสาร สื่อประเภทนี้นะคะ ผู้รับสารต้องมีความพร้อมพอสมควร เพราะนะคะควรต้องรู้จักแหล่งข่าว ผู้นำเสนอข่าว การจับประเด็น ความมีเหตุผล ที่จะเปรียบเทียบเนื้อหา จากที่มาของข่าวหลายๆแหล่งนะคะ เป็นต้นนะคะ ก็ ทุกคนก็จะ สามารถนะคะ ดูข่าวสารแล้วก็นำมาวิเคราะห์ได้ดีได้นะคะ พยายามใช้วิจารณญาณเช่นเดียวกันค่ะ สี่ การปาฐกถานะคะ เนื้อหาประเภทนี้ผู้รับสารต้องฟังอย่างมีสมาธิ เพื่อจับประเด็น สำคัญให้ได้มากนะคะ แล้วก็ก่อนตัดสินใจเชื่อ หรือนำข้อมูลส่วนใดไปใช้ประโยชน์ ต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องนั้นๆอยู่บ้างนะคะ โทรทัศน์ สื่อประเภทนี้ส่วนใหญ่จะไม่ยาวและมีใจความเข้าใจง่าย ชัดเจน แต่ผู้ฟังจะต้องรู้จักกลั่นกรองสิ่งที่ดีไปเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะคะ เรื่องที่สอง การวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่ฟังและดู การวิเคราะห์หมายถึงการที่ผู้ฟังและผู้ดูรับสารฟังแล้ว พิจารณาองค์ประกอบออกเป็นส่วนๆ นำมาแยกประเภท ลักษณะ สารสำคัญของสาร กลวิธีการนำเสนอ และเจตนาของผู้ส่งสารค่ะ การวินิจหมายถึงการพิจารณาสาร ด้วยความเอาใจใส่ ฟัง และดูอย่างไตร่ตรอง พิจารณาหาเหตุผลแยกแยะข้อดีข้อเสีย ของคุณค่าของสาร ตีความหมาย และพิจารณาสำนวน ภาษา ตลอดจนน้ำเสียง และการแสดงของผู้ส่งสาร พยายามทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริง เพื่อให้ได้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของผู้วินิจ การวิจารณ์หมายถึง การพิจารณา คนิคหรือกลวิธีที่แสดงออกมานั้น ให้เห็นว่าน่าคิด น่าสนใจ น่าติดตาม มีชั้นเชิง ยอกย้อน หรือตรงไปตรงมา องค์ประกอบใดมีคุณค่าน่าชมเชย องค์ประกอบใดน่าทักท้วง ท้วงติง หรือบกพร่องอย่างไร การวิจารณ์สิ่งใดก็ตาม จึงต้องใช้ความมีเหตุผล มีหลักเกณฑ์และความรอบคอบด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จบลงแล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ